ษะในการนำเสนอทักษะในการ ตอบคำถาม ทักษะในการใช้ปฏิภาณไหวพริบเก่งมากเยี่ยมยอดมากการสื่อสารอันนี้เรื่องที่หนึ่งอันที่สองกระทรวงการต่างประเทศยุคนี้ยุคนี้นะเออ ซึ่งก็ได้ใช้ศักยภาพใช้แสดงความสามารถนะคะอย่างอย่างมากนำโดยท่านสีหศักดิ์พวงเกตแก้วดิฉันบอกเลยว่าเออแบบเป็นคนมีทักษะจริงๆจริงๆแล้วข้าราชการไทยเนี่ยเก่งทุกคน เก่งแล้วก็เก่งแล้วแต่ว่าใครจะเก่งในด้านไหนเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยไม่ได้ใช้ความสามารถ สอบเข้าข้าราชการได้สอบภาคกภาคขอได้ก็คือว่าเก่งมากแล้วนะในการสอบเข้าราชการสอบเข้าบรรจุราชการอะเวลาสอบบรรจุเป็นข้าราชการประจำอะเออถือว่าเก่งมากนะเพราะว่า แต่ปรากฏว่าบางทีพอเป็นข้าราชการเนี่ยก็อยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์แล้วก็อยู่ในข้อจำกัด ของระเบียบวินัยรวมทั้งอยู่ภายใต้บางทีบางคนก็มีหัวหน้าโง่ๆอย่างเงี้ยก็เลยไม่แสดงไม่สามารถแสดงความเก่งของตัวเองออกมาได้อย่างเงี้ยบางทีก็เจอผอแก่ๆสลึมทะลืออย่างเงี้ยบางทีก็ไม่สามารถไอ้ลูกน้องก็ไม่สามารถแสดงความสามารถตัวเองได้นึกออกใช่ไหมเออประมาณอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ข้าราชการจริงๆแล้วเก่งมากเออแต่ละคนน่ะโดยเฉพาะข้าราชการนะ กระทรวงการต่างประเทศ ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ข้าราชการกระทรวงการคลังแล้วก็ข้าราชการกองทัพทุกเหล่าทัพจริงๆเก่งเออไอที่บ๊วยกว่าเขาก็ตำรวจ <laughs> แต่ตำรวจจริงๆก็เก่งแต่แต่ปรากฏว่าบางทีมันไปอยู่ภายใต้ระบบมันก็เลยทำให้คนเก่งๆอยู่ไม่ได้ลาออกไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์หมดแล้วตำรวจเก่งๆ <laughs> แล้วบางคนก็ไปต้องหาเมียรวยบางทีก็ต้องหาเมียเป็นลูกผู้บัญชาการไม่งั้นมันยศมันยศบ้างแง่งบาไหลมันไม่เจริญไงมึงเข้าใจปะเออทำไมตำรวจถึงมีเมียหลายคนเพราะว่าเออเมียที่รักกันเป็นพยาบงเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยบางทีส่งเสริมกันไม่ได้ก็ต้องไปหาเมียอีกคนหนึ่ง <laughs> เป็นลูกผู้บัญชาการอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเมียผู้ลูกผู้บัญชาการก็ส่งเสริมยศบ้างบาไหลเคยมีตำรวจอยู่คนหนึ่งที่ไปตุยที่นครสวรรค์นั่นก็นั่นก็คนหนึ่งตัวอย่างเออนั่นแหละถีบตัวเองขึ้นมาจากแล้วก็หาแฟนเป็นลูกผู้บัญชาการแล้วก็ถีบแฟนเก่าออกเออตอนนี้สุดแล้วปุ๊บปัจจุบันก็ตุยไปแล้วเออนึกออกไหมเออฉันไม่อยากจะพูดฉันไม่อยากจะพูดมากไปกว่านี้นะเพราะว่าเขาก็ตุยไปแล้วอะนะเออนั่นแหละคือการ active ของแต่ละคนเนี่ยบางบางคนเนี่ย active ในทางที่ดีบางคน active ในทางที่ชั่วนะประมาณอย่างเงี้ยนะข้าราชการเนี่ยมันมันกดทับกันโอเคนะคะ อ่ะปิดตะกร้าก่อนอ่ะปิดตะกร้าก่อนนะคะพอ อ่ะต่อไปนะคะทุกคน ไปดูข้อมูลข่าวสารกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะเรื่องเกี่ยวกับน้ำมัน ในที่สุดก็รับทราบในที่สุดก็รับรู้ใช่ไหมชั่วนาตาปีทีนี้รู้หรือยังว่าตอนสมัยรัฐบาลแพทองทวีอ่ะกับรัฐบาลภูมิธรรมเวชยะเออเออเขาเรียกว่าภูมิธรรม เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิธรรมใช่ละอ่ารัฐบาลแพทองทวีกับรัฐบาลอ่ารักษาการอ่าภูมิทุยอ่ารัฐบาลแพทองทุยกับรัฐบาลรักษาการภูมิทุยทั้งสองรัฐบาลนั้นเธอเข้าใจหรือยังว่า เราด่ารัฐบาลชุดนั้นจนด่าจนไม่สำเนียกจนกระทั่ง ศาลรัฐธรรมนูญต้องเอาออกไปเพราะเป็นการกระทำความผิด นึกออกใช่ไหมคือตอนนั้นเนี่ย คือเขาแบบ หลายเรื่องจริงๆจนกระทั่งมันต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลชุดนี้บางบางอย่างก็ยังหูนาตาเล่ออยู่นะรัฐบาลอ่ะ คือแบบมาสองเดือนน่ะเนาะแล้วมันแบบถ้าเกิดมีการบล็อก เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันพลังงาน ปิดด่านจริงๆงดข้าวงดน้ำงดเสบียงเลียงผาต่างๆ ตั้งนานแล้วสมัยตั้งแต่สมัยรัฐบาลแพทองธารเนี่ย นะวันนี้นะเหตุการณ์ ที่เขาเนี่ยจะอาจหาร เติมน้ำมันรถถังเริ่มมาตะลุยบุ้ยเราเติมน้ำมันจรวดแล้วก็ตะลุยบุ้ยเราเติมน้ำมัน เติมไฟเติมเน็ตแล้วมาตะลุยบุ้ยเรามันจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่เป็นเพราะรัฐบาลชุดที่แล้วนำโดยยายแพทองทุยที่เป็น <coughs> ยายแพทองทุยที่เป็นหลานฮุนเซนเนี่ย มันไม่สนสี่สนแปดในการที่จะป้องกันประเทศดูแลประเทศ อันที่หนึ่งมันสำปะหลังเธอรู้ไหม ตอนรัฐบาลชุดที่แล้วอ่ะ มีอีรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของ ผู้ส่งออกมันสำปะหลังกูก็งงอยู่ตั้งนานว่าทำไมมันสำปะหลังมันทำลามันทำไมราคาตกต่ำปรากฏโบ๊ะเดะตอนที่มีการตะลุยบุ้ยกันรอบแรก ตั้งแต่มีการตะลุยบุ้ยภูมะเขือรอบแรก ปรากฏตอนนั้น ยังไม่มีการสั่งปิดด่าน ร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดด่าน เขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดเขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดอีฮุนเซนบอกเปิดมันก็เปิดเขาให้ปิดมันก็ไม่ปิดกูก็งงมากกับอีหลานอีฮุนเซน หลานอีวุ้นเส้นงงมากกับหลานวุ้นเส้น จากนั้นปุ๊บพอ ที่ประชุมสมจบอกให้ปิด อีนายกหลานวุ้นเส้นก็ไม่ปิด กูก็งงอยู่ตั้งนานปรากฏมาโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะบะตอนไหนรู้ป่ะโบ๊ะบะตอนที่ จับไตได้ว่า มีการลักลอบ นำเข้ามันสำปะหลัง มีการลักลอบนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชา มาขายให้กับนายทุนมันสำปะหลังที่ประเทศไทย มันกัมพูชามันถูกกว่ามันประเทศไทยอยู่แล้วส่วนคุณภาพมันอีกเรื่องหนึ่งแต่มันถูกกว่าจริงๆในที่สุดก็โบ๊ะบะว่าอ๋อ มึงลักลอบนำเข้ามันสำปะหลัง อีรัฐบาลแพทองทุย เรื่องที่สอง เขาบอกให้ปิดด่านร้านอีฮุนเซนก็ไม่ปิดร้านอีวุนเซนก็ไม่ปิดไม่ปิดจากนั้นปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ย บอกให้ตัดไฟก็ไม่ตัดบอกให้ตัดเน็ตก็ไม่ตัดไม่มีสั่งอะไรพวกนี้เลยไม่บัญชาการเรื่องนี้เลยพลังงานก็เหมือนกันจนกระทั่งเดือนกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิด เดือนกรกฎาคมเมื่อ เมื่อเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยดิฉันจำไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงรอยต่อรัฐบาลหรืออะไร ก็มีคำสั่งให้พวกบริษัทพลังงานห้ามขายน้ำมันให้เขมร คำสั่งก็มีแค่ว่าห้ามขายน้ำมันให้เขมรนะ แต่ว่าไอ้ก็เลยไม่ได้ห้ามขายให้กับประเทศลาวไม่ได้ห้ามขายให้กับประเทศเวียดนามไม่ได้ห้ามขายให้กับเอกชนหรืออะไรต่างๆของเขมร นึกออกปะไม่มีค่ะโบเบไม่มีค่ะไม่มีเลย รวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ มีการออกมาอ้างบอกว่า เราไม่ได้มีการขายน้ำมันให้กับรัฐบาลกัมพูชาเลย กูรู้แล้วว่ามึงเนี่ยไม่ได้ขายน้ำมันให้กับรัฐบาลกัมพูชาค่ะ แต่เอกชนกัมพูชาคุณขายไหม แต่เอกชนที่มาซื้อกับคุณเขา declare ว่าขายให้ใคร แล้วเขา declare ว่าขายให้ลาวใช่ไหม แล้วขายขายให้ลาวเนี่ยรัฐบาลลาวเขารับทราบไหม และขณะการขายให้ลาวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเอกชนที่ declare ว่าขายให้ลาวเนี่ยแล้วตรงจุดลาวเนี่ยเขาทำไมถึงเอาไปเข้าด่าน ทำไมถึงเอาไปเข้าด่าน เขมร ออกจากช่องเม็กเนี่ย แล้วทำไมถึงเอาเข้าลาวเสร็จแล้วเอาไปพักแป๊บหนึ่งแล้วทำไมเอาเข้าเขมรทำไมแล้วทำไมเขมรมันจึงมีน้ำมันเติมรถถังมันได้ตลอดทุกวี่ทุกวันทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ประเทศมันไม่มีน้ำมัน ใช้น้ำมันต่อปีแค่สามล้านลิตร แต่นี่รถที่เรียงแถวออกช่องเม็กเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยประมาณห้าหมื่นลิตรเนี่ย เรียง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 กันเนี่ยรวมแล้วประมาณเท่าไหร่เรียงเรียงกันเขานับได้ประมาณสี่ล้านลิตร แปลว่าอะไรก็แปลว่ามันเกินศักยภาพที่ประเทศเราจะต้องใช้แล้วเหลือจากนั้นไปไหนไง ถ้าไม่ออกไปเขมรแล้วมันไปไหนล่ะ ทหารตุยไปทุกวัน ประชาชนเราตุยไปเพราะโดนลูกหลงโดนอะไรต่างๆแล้วมันก็เจตนาที่ตะลึงบึ้งกดดันเข้ามาที่ชายแดนไทยประชาชนเราตุยไปเท่าไหร่ลูกหลานเราตุยไปเท่าไหร่ ขณะเดียวกันมึงเสือกเติมน้ำมันให้มันตลอดเวลามึงเป็นคนไทยไหมอีอีบริษัทเอกชนเถ้าแก่อะไรพวกนั้นมึงเป็นคนไทยไหมดิฉันขออนุญาตแบบนี้นะคะ การที่ผู้บัญชาการภาคสองเนี่ย มีอัยการศึกเนี่ยเฉพาะเจ็ดจังหวัดดิฉันว่าไม่เพียงพอ ผู้บัญชาการทหารบกสมชและผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพ ฉันว่านะคะ อัยการศึกทั้งประเทศไปเลยแล้วใครก็ตามที่ไม่ใช่ทหารหรือไม่ใช่อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ ฝ่ายปกครองฝ่ายอะไรต่างๆสกัดมันทั่วทั่วหมดเลย สกัดมันให้ทั่วหมดเลยและตรวจสอบทุกที่อัยการศึกทั้งประเทศไปเลย คือถ้าเกิดไม่ออกอัยการศึกทั้งประเทศเนี่ย มันออกอัยการศึกเฉพาะในเขตเจ็ดจังหวัดเนี่ยมันทำให้ไอ้พวก พ่อค้าชั่ว คนไทยเทา นิสัยชั่ว มันก็ลักลอบค้าขายแบบเนี้ย อันนี้ยังไม่นับพวก อาหารกระป๋องปลากระป๋องเสบียงเลียงผาที่ส่งไปอีก คุณไปสังเกตสิ มันมีโกดัง ของเจ้าสัวยักษ์ใหญ่โดนจับได้ว่าขายของใส่รถคอนเทนเนอร์ไปออกช่องเม็กออกช่องเนี่ย มีใครสังเกตบ้างอะ ออกด่านไปได้เนี่ยมีใครสังเกตบ้าง พอดีแคร์ว่าเป็นของเจ้าสัวรายนี้มันก็ออกไปได้ มีใครสังเกตไหม คราวก่อนเรื่องหมูก็ทีหนึ่งละ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องอัยการศึกทั้งประเทศเพื่อด่านชายแดน ทางฝั่งลาวด่านชายแดนตรงฝั่งมาเลเซียด่านชายแดนตรงฝั่งไหนก็ตามแต่ มันจะได้สามารถ ที่จะให้ใช้อัยการศึกและทหารค่ายอื่นๆจะได้ตรวจตราตรวจสอบตำรวจอปพลเขาจะได้ช่วยกันตรวจสอบโดยใช้อำนาจ ไม่ฉะนั้นเนี่ย เราจะพลาดพลาดพลาดนี่แปดวันเข้าไปแล้วเก้าวันเข้าไปแล้วทหารตุยตอนนี้จะจะใกล้ยี่สิบศพอยู่แล้วเนี่ย แล้วมีคนถามอย่างเดี๋ยวคนนั้นก็ถามคนนี้ก็ถามนักข่าวก็ถามว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนก็มึงไม่ได้ฟังเรื่องไงหูมึงแตกเหรอ จบที่ศักยภาพของกัมพูชามันอ่อนเปลี้ยเสียขาไง จนป่านนี้กัมพูชามันยังไม่ยกมือขึ้นขอร้องว่าให้เราหยุดยีเลย มันยังไม่ยกมือมันยังไม่ยกธงขาวเลย มันไม่ได้ดีลกับเราโดยตรงอ่ะมันไปฟ้องพ่อฟ้องแม่มันอีพ่อแม่มันเนี่ยคนนั้นคนนี้มากดดัน แต่ละคนอยากได้ประโยชน์ในเขมร แม่งก็มากดดันเรามากดดันเราถามว่า อีเขมรเนี่ย มันพูดกับเรายังไง มันท้าทายอยู่ตลอดทุกวันทุกเวลามันท้าทายเราชี้หน้าเราด่าเรา แต่ขณะเดียวกันร้องไห้ไปบอกฝรั่งเศสร้องไห้ไปบอกอเมริการ้องไห้ไปบอกประเทศจีนร้องไห้ไปหาพ่อหาแม่มัน แต่พออยู่ต่อหน้าเราแม่งแลบลิ้นใส่เรายกนิ้วกลางใส่เรายกส้นตีนใส่เรา พออยู่ต่อหน้าเราแม่งตบหัวเรา อยู่ต่อหน้าเราเสือกเอาโดนตะลึงบึ้งใส่เราตั้งบ้างใส่เรา วันนี้เนี่ย เราขยี้มันเนี่ยเหลืออีกสองวันแม่งก็หมดละลาบคาบ ถ้าไม่มีใครไปเติมไข่ของมันถ้าไม่มีใครไปเติมไข่ให้มันถ้าไม่มีใครไปเติมกลืนใหญ่ให้มันถ้าไม่มีใครไปเติมของให้มันไม่เติมข้าวเติมน้ำเติมน้ำมันให้มันวันนี้ก็ไม่มีคนตุยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไอ้พวกพ่อค้า หน้าแหกหน้าฝีอะไรทั้งหลายเนี่ยพวกมึงจะค้าขายอะไรคุณอยู่ดีกินดักเนี่ยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยไหม คุณอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกัน มึงไม่ใช่ว่าทหารรบก็รบไปแล้วพวกมึงจะค้ามึงก็ค้าไปเขาสั่งนมผงมึงก็ออกนมผงเขาออกสั่งนมข้นมึงก็ออกนมข้น เขาสั่งขนมปังมึงก็ขนขนมปังไปให้เขาอีควายมึงก็ดูก่อนสิสถานการณ์สงคราม ที่เขาไม่ประกาศภาวะอัยการศึกทั้งประเทศเนี่ยเพื่อให้พวกมึงอยู่กินดีอยู่สบาย จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนกันเดือดร้อนเฉพาะเจ็ดจังหวัดที่จะต้องขนคนมาแล้วก็ดูแลแสนสองแสนคน เขาไม่ประกาศอดกฎอัยการศึกทั้งประเทศมันก็บุญนักหนาแล้วไอ้ควายมึงก็ช่วยกันสิแล้วมึงจะขนของไปขายหาพ่อมึงเหรอ และอีรัฐบาลนี่ก็เหมือนกัน ฮะ ทำไมรู้ทีละเรื่อง ทำไมทหารเนี่ยเขาต้องมาดูทุกเรื่องไหม แม่ทัพกำลังรบๆอยู่เขาถือตุลีบุยยืนไปข้างหน้าตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งข้าศึกอยู่ แล้วมึงก็ไปเรียกเคาะไปอ๋อพี่พี่พี่แม่ทัพแม่ทัพภาคสอง ไอ้ไอ้มันมีคนขนของอ่ะช่วยสั่งก่อนอ่ะอ่ะแม่ทัพก็วางปุ๋ยวางปุ๋ยอ่าวางกระสอบปุ๋ยอ่าวางกระสอบปุ๋ยตะลึงบึ้งเสร็จแล้วก็หันไปอ่าอ่าอ่าหยุดหยุดน้ำมันหยุดส่งน้ำมันหยุดส่งอ่าพอไปสั่งทีนี้เสร็จปุ๊บหันมาอีกทีหนึ่งเขมรก็อยู่ตรงหน้าอ่ะอ่ะเดี๋ยวตะลึงบึ้ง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 อ่าแม่ทัพภาคที่สองตอนนี้ช่วยไปจัดการตรงนู้นหน่อยมันมีคนตีกันอ่าไปไปห้ามไปห้ามไปห้ามแล้วแล้วแล้วกลับมาตะลึงบึ้งตะลึงเมืองทหารสารบนอะไรก็ทหารหมดเลยแล้วเมืองเป็นรัฐบาลรักษาการหาพ่อมึงเหรอก็ช่วยกันสิรัฐมนตรีพลังงานมึงก็รักษาการอยู่ปลัดพลังงานมึงก็รักษาการอยู่ปลัดกระทรวงทบวงต่างๆมึงเป็นปลัดหรือเป็นปลัดเขก เป็นปลัดมีชีวิตมีจิตใจเป็นข้าราชการระดับสูง อันไหนที่อำนาจไม่ใช่ของรัฐมนตรีมึงก็สั่งมึงก็ดูแลสิ อาจจะไม่ดีกรมกองสี่สิบ อีกสองปีก็ตุยกันหมดแล้ว อีกสองปีก็เกษียณราชการตอนเป็นอธิบดีมึงไม่ทำแล้วมึงจะรอเป็นหลังจากเลิกเป็นอธิบดีแล้วมึงค่อยทำหรือไง ตอนนี้เนี่ยมีหน้าที่ก็ทำกันไปซิ ด่านศุลกากรศุลกากรศุลกาอะไรต่างๆมึงก็เลิกหาแดกกันสักพักหนึ่ง มึงก็ป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองก่อน หน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ใช่หน้าที่ของแค่ทหารก็หน้าที่ของราชการทุกคนนั่นแหละหน้าที่ของประชาชนด้วยตามรัฐธรรมนูญ เราจะต้องรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชาติคือขอบเขตพัทธสีมาทั้งหมดที่ดินที่ดอนต่างๆนั่นน่ะชาติมึงเข้าใจยัง โอ้ยกูก็ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆ เงินเดือนเนี่ยได้มากกว่าทหารอีกพวกมึงอะข้าราชการระดับสูงอะทุกกระทรวงทบวงกรมเลยภาษีประชาชนก็ลดข้าวลดน้ำอยู่ที่พวกคุณน่ะแล้วจะมานั่งมองทหารเขานั่งต่อสู้แล้วก็แค่เสียแข้งเสียขาเสียชีวิตเสียไปเสียไปเสียไปส่วนพวกมึงมีหน้าที่ในการที่จะดูแลด่านดูแลการค้าการขายตรวจตราผู้ตรวจเมียปลัดเมียอธิบดีมีมึงไปดูล่ะมึงก็ไปตรวจตาสิมันค้าขายกันผิดปกติหรือเปล่า ทูตพาณิชย์ก็มีอยู่ทุกประเทศไม่ใช่เหรอ ทูตพาณิชย์ที่ประจำตรงด่านมึงเคยทำได้มึงจำได้ใช่ไหมตอนโควิดอ่ะรัฐบาลชุดประยุทธ์อ่ะยังให้ทูตพาณิชย์เนี่ย ไปกินกินนอนนอนขี้ขี้ตดตดอยู่คาด่านเลยเพื่อตรวจตา นี่มันก็สั่งไปสิคำสั่งเดิมเพิ่มเติมคือไม่ใช่รัฐบาลเดิมแค่นั้นเองงานรูทีนน่ะมันก็ตรวจตาให้หน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ ทำไม่เป็นทำไม่ได้นั่งแดกเงินเดือนหาพระแสงของงอกมันก็ออกมาสิออกมาเป็นค้ามาขายออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกูนี่ มันต้องไปแดกเงินเดือนข้าราชการเขา เข้าใจไหม ยามรบทัพจับศึกอีหาเสือกหน้าที่กูไม่ใช่ มึงไม่ไปดูล่ะ ลี่กระทรวงพลังงานก็เหมือนกัน กระทรวงพลังงานเราไม่มีนโยบายขายน้ำมันให้เขมรมึงก็ไปดูสิ ก็เขมรมันมีเติมน้ำมันเติมอยู่มันมาจากไหนถ้าไม่ได้มาจากบริษัทมึง และไม่ได้มาจากไอ้พวกนอมินีของพวกมึงหรือเปล่า และบริษัทอะไรที่ไปซื้อน้ำมัน declare จากมึงแล้วไปซื้อน้ำมันมึงแล้วมัน declare ว่ายังไงแล้วมึงตรวจการ declare ของมันไปถึงตรงไหนปลายทางตรวจหรือเปล่า มึงไม่ใช่สักแต่ว่ามานั่งพูดนั่งพูดนั่งพูดตรวจก่อน การเหล่าทัพทั้งหลายพวกท่านไม่ต้องวุ่งพึ่งหวังหรอก นะว่าใครเนี่ยจะเก่งกาจเท่ากับพวกท่านในเมื่อท่านมีอำนาจในเวลานี้ท่านก็จัดการเลยบัญชาการปิดอ่าวได้ก็ปิด ปิดด่านได้ก็ปิดปิดแม่งเลยเออ ในเมื่อไม่มีใครสอดสายสายตาช่วยเพราะฉะนั้นก็ป้องกันไว้ก่อนปิดอะไรได้ก็ปิดปิดแม่งเลยเออแต่เราจะเลี่ยงไม่ใช้คำว่าปิดนะคะเราจะไม่เราจะเราจะไม่พูดคำว่าปิด เราจะไม่พูดคำว่าปิดด่านเราจะไม่พูดคำว่าปิดอ่าว เราจะเลี่ยงที่จะใช้คำว่าปิดแต่จริงๆมันก็ปิดนั่นแหละปิดแม่ม อืม เราจะเลี่ยง ไม่ใช้คำว่าปิดนักข่าวทั้งหลายมึงก็ฉลาดด้วยมึงจะรักชาติรักบ้านรักเมืองมึงพาดหัวข่าวก็เพลาๆหน่อย เออมึงเวลามึงพาดหัวข่าวอ่ะมึงพาดคำว่าปิดปิดปิดมันก็ตกใจกันทั้งโลกอ่ะ เข้าใจไหมเออมึงก็พาดว่ามึงก็ใช้ภาษาที่ทหารเขาใช้ทหารเขาเก่งมากมึงเห็นไหม ฮะกองทัพเรือเนี่ยนะเขาเก่งมากเลย เราจะไม่ใช้คำว่าปิด นี่เขาก็บอกมึงไกลๆแล้วนะมึงยังไม่เก็ตอีกเหรอ เขาบอกมึงไกลๆแล้วมึงฉลาดมึงสิมึงมึงไม่ get อีกเหรอมึงไม่ get อ่ะเขาพูดคำว่าเราจะไม่ใช้คำว่าปิด แต่ก็แปลว่าปิดไงมึงไม่ get อีกเหรอ อย่าใช้คำว่าปิดมึงยังไม่ get อีกเหรอ เออ เราจะใช้คำว่า ใช้มาตรการ ตรวจตรา <laughs> ใช้มาตรการตรวจตรา ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดนะ ตามนั้น อืม แม้กระทั่งเกาะกง ธรรมาวางอายขมาธรรมากูได้มาหมดแล้วธรรมาทั้งหมดเป็นของกู ทั้งหมดเป็นของกูส่วนเกาะกงเนี่ยแค่มึงยังไม่อยู่แต่กูยังไม่ได้ไปยึด เพราะว่าตอนสมัย รัชกาลที่ห้าเนี่ย ตรงจุดนั้นเนี่ย ประเทศฝรั่งเศสมันมาแล้วมันยึดเอาไปและพอมันคืน อธิปไตยให้กับประเทศมึงมึงเป็นขี้ข้ามันอยู่หลายสิบหลายร้อยปี พอมันเขาคืนอธิปไตยให้กับมึงมึงเป็นประเทศเขมรจากนั้นเกาะกงฝรั่งเศสก็เลยให้มึง เออแต่ถ้าเกิดกูจะเอาถามว่าได้ไหมได้ เพราะเกาะกงเป็นของสยามมาตั้งแต่ต้นเลย ปิดจ็อบค่ะ Happy New Year Happy New Year ค่ะแม่ ในส่วนของปราสาทตาควายแล้ว ทำไมนะแล้ว แล้วแปลว่าแหลกลาน แต่ว่ากรมศิลป์ของประเทศไทยขอโทษนะคะมีงบประมาณค่ะบ้านกูไม่ได้เป็นขอทานเหมือนบ้านมึง มีงบประมาณมีงบประมาณที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อิฐแต่ละก้อนที่หล่นอยู่ตรงนั้นเป็นอิฐพันปีแต่พี่ๆกรมศิลปากรสามารถในการที่จะประกอบอิฐทั้งหมดขึ้นมาได้ใหม่สวยงามเป็นปราสาทตาควาย เข้าใจไหมคะแต่อย่างไรก็ตามแต่คุณพี่กรมศิลปากรไม่ได้กล่าว ว่าการที่จะเอาอิฐประกอบขึ้นมาเป็นปราสาทตาควายได้ใหม่นั้น อิฐแต่ละก้อน สามารถที่จะคัด ชิ้นเนื้อ ตับไตไส้แล้วก็ม้ามของทหารเขมรที่มันปนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราจะกันเราจะคัดออกได้อย่างไรอันนี้กรมศิลปากรไม่ได้กล่าวไม่ได้ตอบและไม่มีใครกล้าถาม แต่อย่างไรก็ตามแต่ ก็คงจะมีอยู่บ้าง เศษลิ้นเศษฟันเศษตับไตไส้พุงอะไรต่างๆที่มันแหลกละเอียดนะคะแล้วก็ปนอยู่กับอิฐเศษอยู่ตรงนั้นแล้วมันคัดออกไม่ได้ก็คงจะต้องประกอบ มึงก็เป็นผีเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนั้นแหละฮะทหารขแมร์ เออตามนั้น ก็มึงไม่ออกมาเนี่ยมึงเสือกไม่ออกมาเขาให้มึงออกมึงก็ไม่ออก ฮะเขาให้มึงออกเขาไม่มึงก็ไม่ออก เขาทอดไข่เจียวอุเขาทอดไข่เจียวอวดอยู่มึงอยากจะกินไข่เจียวมึงก็ไม่ออกมากินมึงเสือกไปฝังลูกระบุ้ยไว้อีกพวกกูก็เข้าไปไม่ได้ แต่ ไข่ไดโนเสาร์ เอ็ม สิบหก ตะลังบั้งไปแค่ประมาณลูกเดียวเท่านั้นแหละแล้วแผ่นหมดเลยโอเคนะตามนั้น ปราสาทผีเฝ้าปราสาท ขณะเดียวกัน โดรนที่โคราชผมเห็น สองถึงสาม ลำตอนนี้เลยเวลาประมาณสามทุ่มแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งจ้ามึงจะแจ้งมาริกาอะไรล่ะกูจะไปทำยังไงล่ะแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งถ้ามึงไม่แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมึงก็เอาแหที่บ้านมึงอะแหแล้วก็สวิงอันใหญ่ๆอะเออแล้วก็เอ่อรู้จักบ้านบ้านกูเรียกจำบ้านมึงเรียกอะไร ไอ้ที่มันไอ้ที่มันช้อนปลาอันใหญ่ๆอะตาข่ายมึงเอาตาข่าย กันไว้ในระยะเลยมึงเอาตาข่ายกันไว้เลย เออมึงเอาตาข่ายขึ้นไปขึงบนต้นไม้เลยเออมึงเอาต้นไม้สมมุติว่าบ้านมึงมีต้นไม้สี่ต้นมึงเอาตาข่ายขึงทั้งสี่ต้นเออเอาตาข่ายขึงขึง ไอ้โดรนที่มันมาปล่อยทุ่นระบุยเนี่ยมันแพ้ตาข่าย มันแพ้ตาข่ายบ้านกู เออเออมึงเหมือนมึงอ่ะมึงทำยังไงทำยังไงดรบริกามึงนึกถึงตอนมึงจับกระสือมึงจับยังไงกระสือเออมึงนึกถึงตอนที่มึงจับกระสือทำแบบนั้นเลยมันแพ้ดักมันมันแพ้ตาข่าย นะไอ้โดรนที่มันมันจะมาวื้อวื้อสืบข่าวหรือมันจะวื้อวื้ออะไรหรือว่าใครจะวื้อเล่นก็ตามแต่มึงเอาตาข่ายจับแม่งเลยมึงเอาตาข่ายเส่งไปเลยเอาตาข่ายจับนะมึงรู้จักทอดแหไหมถ้ามึงไม่มีตาข่ายถ้ามึงไม่ขึงตาข่ายขึ้น มึงเอาแหแหมามึงเอาแหมึงมาอ่ามึงเคยไหมมึงเคยทอดแหป่ะมึงมาวื้อวื้อถ้ามึงไม่มีลูกกระสวยถ้ามึงไม่มีตะลึงบึ้งใหญ่ตะลึงบึ้งเล็กหรือไม่ถ้าเกิดมึงมีตะลึงบึ้งมึงยือเลยตะลังบังตะลังบังตะลังบังใส่มาเลยแต่ถ้าเกิดมึงไม่มีตะลังบังมึงเอาสวิงนะ มันก็ม้วนม้วนเลยมึงมามึงมาวื้อวื้อมันวื้อมันมันวื้อตรงไหนวื้อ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 เสื่อม มึงร่วมไปเลยมันวื้อมาวื้อมาสมมติมันวื้อมาวื้อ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 ส่วม เออเข้าใจป่ะ นี่แหละมันแพ้อันนี้ทหารบอกมา เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ ในพื้นที่ชายแดนต่างๆตอนนี้เขาสิ่งที่เขาต้องการมากเลยเนี่ย ก็คือตาข่ายใครมีตาข่ายใครมีสวิงใครมีอะไรต่างๆมึงเก็บไว้ไม่ได้ใช้มึงส่งไปชายแดน มึงส่งไปชายแดนเลยนู่นไปเลยค่ายสุรินทร์ ค่ายสุรินทร์ค่ายศรีสะเกษมึงส่งไปเลยกองบัญชาการสุรนารีมึงส่งไปเลยเดี๋ยวเขาก็ส่งต่อกันไปเองอ่ะ มึงส่งไปเลยอีเจ๊เชื่อกู เออตอนนี้ยุทโธปกรณ์อะไร ไม่สำคัญเท่าสวิง นะ อืมแน่งใส่ปลาบ้านกูนี่แหละ อันนี้เรื่องจริงอีเจ๊ อ่ะกูจะบอกมึงให้นะ ให้อีซิหมีหมอยกูจะบอกมึงให้นะ เวียดนามชนะสงคราม เวียดนามชนะศึกสงครามแล้วชนะอเมริกา เวียดนามชนะ เวียดนามชนะอเมริกาตอนประมาณ เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วอ่ะ ก็เพราะวิธีนี้แหละ เวียดนามนะ มึงลองคิดดูดิว่าเวียดนามมันจะสู้อเมริกาได้ไง เวียดนามนะชนะสงครามอเมริกานะด้วยวิธีไหนรู้ไหมด้วยวิธีพื้นบ้านเลย ด้วยวิธีพื้นพื้นเลย ดำน้ำ เสร็จแล้วก็เอานี่ ดำน้ำแล้วก็เอาไอ้กระบอก กระบอกไอ้ไอ้เนี่ยก้านก้านบัวก้านดอกบัวยาวๆอ่ะ แล้วแล้วเขาก็ดำน้ำแล้วก็หายใจหายใจในน้ำอ่ะ หายใจในน้ำ แม่งอเมริกาทหารอเมริกันแม่งไม่รู้เรื่อง พอโผล่น้ำมาปุ๊บ โผล่น้ำมา โผล่น้ำมา ทหารอเมริกันแม่งตายห่าหมดเลย ก้านก้านก้านบัวก้านมะละกอก้านอะไรไม่รู้สารพัดก้านเออก้านที่มันยาวๆแล้วมันมีท่อหายใจได้เออนั่นแหละมึง นั่นแหละมึง นั่นแหละนั่นคือวิธีการไม่ไม่ไม่เชื่อไปย้อนดูหนังดิอ่ะพวกเธอดูหนังบ้างหรือเปล่า หนังหนังมึงดูหนังบ้างเปล่าอีเจ๊มึงไม่ดูหนังเลยกูบอกแล้วมึงดูแต่หนังจีนวัดเส้าหลินนะมึงดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูแต่หนังจีนวัดเส้าหลินเห็นไหมล่ะมึงก็ไปรู้แต่เรื่องวัดเส้าหลินน่ะนี่มึงดูหนังกันหนังสงครามอเมริกามั้งดิ เออเห็นไหมดาวพระศุกร์เห็นไหมมึงก็ดูแต่ดาวพระศุกร์มึงจะรู้ยังไงมึงดูแต่ดาวพระศุกร์ วันวันร้องไห้ร้องไห้วันวันร้องไห้ อ่าเห็นไหมมึงดูแต่ดาวพระศุกร์อีเจมึงก็ดูหนังสงครามบ้างสินี่ดรมัลลิกามีความรู้เบื้องต้นใส่สมองกะโหลกกระบาลกูเนี่ยเพราะว่ากูดูหนังสงคราม เออสิบสามชั่วโมงที่ลิเบียเนี่ยกูก็ดูเออ ดูดิเขาดูเรื่องจริงที่เขาสร้างจากเรื่องจริงอ่ะดูหนังจากเรื่องจริงมั่งเขาสร้างจากเรื่องจริงอ่ะเออ อีเฮ้ยเจ๊แม่ดูอะไรตีใหญ่ <laughs> โอ้ย ดูแต่โกโบริเออ มึงโกโบริแม่งสร้างเป็นรอบที่แปดแล้ว อ่ะจัดไป มีคนเข้ามาแซวดรมัลลิกาบอกว่าอ่ะอ่ะกูปักหมุดก็ได้อ่ะกูปักหมุดให้มึงนะอ่ะเผื่อมึงอยากจะมีความเผื่อเผื่อมึงเผื่อมึงอยากจะอยากอยากจะได้แสงกูให้แสงมึงนะอีเก้าเก้าข้างหลังมึงอ่ะมียาอะไรบ้างกินได้บ้างไหมยายนี่นี่ ดูปากมะลี่นะคะ ดูปากมะลี่นะ ข้างหลังกูไม่มีอะไรให้ยายมึงแดกหรอกและข้างหลังกูเนี่ยไม่มีของแจกมึงจะมาแดกของฟรีที่บ้านกูไม่ได้หรอกนะแล้วข้างหลังกูเนี่ยไม่มีอะไรจะให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงแดกหรอกถ้ามึงอยากจะแดกมึงไปนั่งขอทานใต้สะพานลอยเหมือนเขมรสิมึงอาจจะได้อะไรไปแดกบ้างปลากระป๋องปลากระป๋องไม่มีค่ะนะคะถ้าเกิดมึงเนี่ยเป็นพวกขแมขอทานมึงก็จงขอทานไปตลอดนั่นแหละเพราะว่าที่บ้านกูเนี่ยไม่มีอะไรให้มึงแดกที่นี่ไม่มีอะไรของแดกแจกของฟรีให้ก็ไม่ได้โอเคนะจบไปนะอ่าสบายใจยัง โอเคยัง อ่าโอเคนะตามนั้นนะสบายใจยังอ่าหายปวดตดหรือยังโอเคนะเออไปปวดขี้ก็ไปขี้นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดขี้ไม่ออกเนี่ยไม่มียาสวนทวารให้จ้ะทำไมล่ะดรมัลลิกามึงต้องเอามือมึงนั่นแหละสวนตูดมึงไปเลยเอามือสวนเข้าไปล้วงไปลึกๆแล้วขี้จะพุ่งสวนมือลงออกมาเองอ่ะโอเคนะเอาก็ลำบากในชีวิตมึงลำบากยากจนก็ต้องอย่างนั้นอ่ะขนาดของแจกของฟรีของแดกมึงยังมาขอที่บ้านกูแล้วกูจะให้มึงได้ยังไงล่ะปะโถมึงก็เอามือสวนเอานั่นแหละโอเคนะเอามือสวนไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทะลวงเออเดี๋ยวมันจะทะลุสวนเออนั่นแหละเดี๋ยวขี้สวนออกเดี๋ยวขี้กระสวนมือมึงออกมาเองอ่ะอืม